สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดี ไม่มีอะไรดีครับ มันก็เหมือนวันปกติทั่วไป อู้เหมือนเราจะตีบอสได้แล้วนะ แต่ผมคิดว่าผมยังไม่ตีให้ดูหรอกนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ขอทหาร เออ ดูบ้านที่ผมได้ตีก่อน ผมอันดับที่เก้านะ โอเค โหดอยู่ก็อาจจะสามดาวยากนะ โอเค โอเคครับ สองดาวการันตีหลังเนี้ย ฐานแคนไม่มีด้วยนะครับ สามดาวอาจจะยากไปหน่อยนะ ก็นี่ครับ พามาดูก่อนว่า อะไรอัปเดตไปแล้วนะ คือตอนนี้ผมอัพคิงกับ ปืนใหญ่เสร็จแล้วเนาะ ก็ขอแยกมาก่อน ผมก็ได้ทำการอัพ ทางด้านของ ปืนใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็อัพ อัพอะไรวะ อัพวาร์เดน อ๋อ ลากไม่มา นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมอัพอยู่ ถ่ายรูปสักนิดนึง ถ่ายรูปเกาะกระแสก่อน นี่ครับ รูปนี้ก็จะไปอยู่ในปก โอเค เราไปตีบ้านโชว์กันสักหลังสองหลังแล้วกัน ไม่น่ามีอะไรเยอะนะครับ เอาหลังนี้เลยก็ได้นะ ขี้เกียจหาแล้ว ทรัพยากรอยู่ข้างนอกด้วยเอาง่ายดี ใส่ไฟฟ้าใส่ใส่ถุงนะ แล้วก็ปาใส่ถุงลม ใส่ชิ้นด้านบน จากนั้นเราก็รอ ปิดซับนะครับ รอรับซับ เสียดายที่คิงขึ้นบนนะไม่งั้นคิงไปบนก็ได้ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่รู้นะ ไม่เป็น ดีตรงที่บ้านหลังนี้เขาใช้เป็นอินฟโน หัวใหญ่สองอันนะครับ เอ้ย หลายรูแบบนี้นะครับ คือ ห้าแฉก ก็ใช้อินฟโนห้าแฉกก็คือแบบดีเลย ว่าเราได้มีตัว ตัวดีๆไปเยอะๆนะ โอเค เราไปชมวัว เอาหัวไว้นะครับ เห็นได้ว่าถ้วยผมลดลงเยอะมากเลยนะ ไม่ใช่อะไรนะครับ ตีแพ้ <laughs> แวะมาดูบ้านมืดหน่อยนะครับ บ้านมืดก็จะประมาณนี้เลยนะ ตอนนี้อัพอันนี้คือจะอัพไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นเลเวล ยี่สิบสาม แล้วก็มาอัพตัวนี้เป็น ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้จะเป็น plan คร่าวๆที่วางเอาไว้ ซึ่งนานมากผมบอกเลยไอ้ตรง part นี้ค่อนข้างนาน โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือแบบคลิปมันยาวเกินไง ไม่ใช่อะไรนะครับ จากลากันด้วยความสวยงามของกำแพง กำแพงก็จะเสร็จหมดแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแวะมาดูหน่อย นี่นะครับ กำแพงอ่ะจะเป็นของบ้านสิบเอ็ดหมดแล้ว หรือแค่อันนี้มันเป็นแถวหกใช่ปะ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก เหลือแค่สามสิบหกกำแพงนะครับ โอเค ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ใช้ได้ เอ้า อันนี้ อันนี้ตัวแหลมนะ <laughs> มีตัวแหลมนะครับ ก็เป็นสามสิบเจ็ด โอเคครับ บ๊ายบาย